อาจจะเป็นแค่หนึ่งนาที อาจจะนานนับผ่านเป็นปี อยากให้คุณพบสิ่งดีๆเมื่ออยู่เคียงข้างกัน โอ้อาจเป็นวันที่สุขสดใส อาจมีความมองมนในใจ อยากให้คุณรู้สึกอุ่นใจ ที่อยู่เคียงข้างคุณ ปาดาปาดา ปาดาปาดา หากเวลานั้นเปลี่ยนแปลงไป กับอนาคตอีกยาวไกล ไม่ว่าคุณนั้นอยู่ตรงไหน จะอยู่เคียงข้าง
เพื่อนที่อยู่เคียงข้างคนไทยทั่วประเทศ AiS
สวัสดีครับ ชื่อน้ำสุจิตานะครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดการ AiS อยู่ B to B นะครับ อยู่ออฟฟิศอโศกนะครับ สำหรับที่ทำได้ดีหรือว่าที่ผ่านมานะครับในเรื่องของผลงานทั้งหมดจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการ เซตเป้าหมายกับน้องนะครับน้ำจะมีการเซตเป้าหมายกับน้องๆตลอดนะครับทุกๆวันเสาร์เราจะมีการ set goal กันและส่วนหนึ่งเลย เป้าหมายของน้องน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าน้ำน้ำก็รู้สึกว่าเอ้ยเป้าหมายของน้องเนี่ยคือเป้าหมายของเราเพราะฉะนั้นทุกๆการเขียนแต่ละข้อเรารู้สึกว่าเราต้องเอาใจใส่กับมันนะ
เดินเล่นกันที่เซ็นทรัล
แบรนด์ของพวกเรานี่ครับเราเป็นที่หนึ่ง communication ของประเทศไทยเลย
เบี้ยบาในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
การให้มุมมองเรื่องของทัศนคตินะครับน้ำพยายามหาหนังสือครับที่ให้มุมมองน้องๆเอ๊ะทำยังไงดีนะถึงจะให้มุมมองที่ที่ทำให้น้องเฮ้ยอย่างเด็กจบใหม่เนี่ยหลายๆคนได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องการโอกาสที่นี่นะครับจะมีการให้มุมมองทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับในส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการแคมเปญนะครับในเรื่องการแคมเปญทุกๆครั้งปกติเนี่ยเมื่อก่อนเรารู้สึกเราเคยแคมเปญแบบ มี what why how แล้วก็ how to ปกติจะมีพี่ๆมาแชร์รู้สึกเฮ้ยน้องไม่ได้อะไรเลยเราเลยลองเปลี่ยนใหม่ครับเราจะหา activity มาทำตลอดเวลานะครับทุกๆแคมเปญก็จะมี activity ตลอดเรารู้สึกน้องได้มีส่วนร่วมเมื่อเขามีส่วนร่วมเนี่ยเขาก็รู้สึกสนุกพอเขาสนุกออกจากที่นี่ไปแน่นอนครับในภาคสนามเขาย่อมทำได้ดีอยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการน้ำจะเน้นในเรื่องของการเปิดตัวเป็นแบบ นะครับ เช่นที่เนี่ยจะเป็นในส่วนของโซนเกี่ยวกับตึกเยอะ เพราะนั้นเราก็จะสอนวิธีการเปิดตัว เอ๊ยยังไง ทำยังไงถึงจะเปิดใจเขาได้นะ หรือแม้กระทั่งเตรียมเกี่ยวกับอุปกรณ์ประกอบหรือ material นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคหลักๆที่เราใช้ในการบริหารงาน สำหรับปีนี้นะครับในเรื่องของการบริหารงานทั้งหมดนะครับน้ำเองรู้สึกอุ๊ยเราก็ทำงานหนักมานะ แต่ว่าแน่นอนครับ การรับโอกาสคนเดียวมันการรับโอกาสคนเดียวมันคงเป็นสิ่งที่ยังไม่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับปีนี้นะครับน้ำก็จะมอบโอกาสให้กับน้องๆที่ต้องการโอกาสจริงๆ และพร้อมจะทำงานหนักไปพร้อมๆกับเขาอย่างน้อยปีนี้หนึ่งโปรโมชั่นครับ สำหรับการทำงานทุกๆอย่างที่ผ่านมานะครับต้องบอกได้เลย ถ้าลำพังตัวเราเองคนเดียวเนี่ยคงคงมาถึงจุดนี้ยากนะครับ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันมีเรามีทีมงานที่ดีนะครับ มีทีมงานที่น่ารัก มันเลยเป็นเหตุผลทำให้เราอยากจะตื่นเช้ามาทุกๆครั้ง เพื่อมาแชร์เขาเรามาทำความรู้จักกับน้องคนนี้นะครับเดี๋ยว น้องอิงครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ เป็นเวรกายอยู่ออฟฟิศอโศกค่ะ ที่การทำงานของอิงทำได้ดีเนี่ย เพราะอย่างแรกเลยอิงใช้ความอดทนอย่างต่อเนื่อง และบวกกับมีทัศนคติที่ดี และอย่างสุดท้ายเลยเป็นเรื่องของการวางแผนการทำงานค่ะ และทุกๆการวางแผนเนี่ยอิงจะใส่ใจในทุกรายละเอียดของแต่ละข้อเลย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงทำงานได้อย่างดี และช่วงนี้เป็นช่วงต้นปีอิงมั่นใจว่าปลายปีนี้ไม่เกินแน่นอน เป็นผู้จัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ
AiS จับมือศิลปินดาราขวัญใจวัยรุ่น โดม ปกรณ์ลัม เปิดตัวแอปพลิเคชันแรกของคนดัง โดมออนไลน์ ให้ลูกค้าแฟนคลับได้เกาะติดชีวิตส่วนตัวของโดมแบบไม่มีเซ็นเซอร์ จุดกระแสสื่อสังคมออนไลน์ ยกโดมเป็นไอดอล